ขอปีกซ้าย
อสมเป็นเครื่องมือกลไกของรัฐในการที่จะขับเคลื่อนการ แก้ไขปัญหาโรคติดต่อไม่เรื้อรัง เอ็น ซี ดี นะครับแต่สุดท้ายเนี่ยเมื่องบประมาณแผ่นดินมันลดลงแล้ว เอาเงินนั้นปิ๊กคืนมาให้อสมเหี่ยยการหนักเนาะ เอาเงินกลับมาให้พี่น้องเราแต่ตายแล้วได้จากห้าแสนเป็นล้านดีเนาะ ผมเองเป็นคนทำเรื่องของเงินกู้อสมครับแล้ววันนี้ก็มีการพูดคุยกันมาหลังจากนี้เนี่ยเราจะให้มีโอกาสก็คือเอาไอ้เรื่องของเงินฌาปนกิจเนี่ยไปทำเป็นทุนให้กับพวกเราในการไปประกอบอาชีพเราต้องการขับเคลื่อนในเรื่องของการแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะในเรื่องของชีวิตความเป็นอยู่ของพวกเราทุกคน
กฎหมายที่ไหนมีแต่พรบร่างของอสมที่พรรคเพื่อไทยทำไว้ให้ตอนนี้ถ้าผ่านวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม ท่านจะมีบัญชีนอกงบประมาณที่ใช้จ่ายใช้ส่วนรวมนะอย่างเช่นวันนี้เนี่ยท่านต้องส่งฌาปนกิจสงเคราะห์เดือนละเท่าไหร่ ประมาณ สี่ร้อยบาทแล้วเวลาตายได้เท่าไหร่ ห้าแสนถ้าเราส่งเดือนละสี่ร้อยเหมือนเดิมเราได้ล้านหนึ่งเป็นไง ดีหรือไม่ดี
ลำพูนเลือกไปเนี่ย